ต้องไปจองโต๊ะละ
เออ มันมีห้าสิบห้าสิบอะไปงานต่อกลับไปบาร์โฮส
เออ แล้วหลังลูกเราติดบาร์โฮสเหรอลุง
เขามีหุ้น
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออเขา
ไปหุ้น
เขามีหุ้นเขาก็เลยต้องไปอยู่บ่อยๆแล้วก็ไปถ่ายนู่นถ่ายนี้ทำรีวิว
เออ ทำคอนเทนต์
ใช่คอนเทนต์
อะไรคนไปเข้าใจว่าใบเฟิร์นติดบาร์โฮส
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันสักพักหนึ่งอีกประมาณสักสองสามเดือนลูกเราอาจจะมีผัวเป็น host ก็ได้
<laughs> ตอนลุงเห็นเห็นนั่นคือลูกบอกก่อนไหมว่าลูกจะไปหุ้นร้านบาร์โฮสหรือยังไง
เขาเขาบอกมาแล้วเขาบอกมาเออบอกมาได้หลายเดือนแล้วแล้วเราก็รู้แล้วเขาก็บอกอยู่เรื่อยๆ
เออ
ตกลงหนังไม่สนใจกู สนใจแต่ลูกกู
<laughs> เอาเรื่องลูกแหละทำหนังไปแล้วไง
ฮะ
เดี๋ยวหนังเดี๋ยวเข้าให้เลยแป๊บหนึ่งเออแล้วตอนนี้ลูกเป็นไงลูกโตเป็นสาวแล้วลุงมียังไงบ้างคาดหวังอะไรไหมกับใบเฟิร์นอีก
โอเคจ้า ลุงอ่ะบอกอยู่บ่อยๆว่าต้องการที่จะมีหลานแล้ว
เออ
ไปฝากไข่
เออ
ไปฝากไข่คือเดือนเดือนนี้เดือนมกราเดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนนี้
อ่า
อ่าลงทุนเองเพื่อเราจะได้มีสิทธิ์ในหลาน
โอ้ เออเออ
เออ
ลุงเคยบอกแล้วว่ามีสิทธิ์ในหลานในที่นี้หมายถึงหลานจะเรียนโรงเรียนอะไรหลานจะไปไหนเอาหลานมาให้มาส่งให้กูด้วยนะอ่ามึงไปไหนมึงเอาหลานมาให้กู
อ่า เออ
มาอยู่กับแม่เมียกูไหมกับกับลุงลง
เออ
กับยาเอ่อกับตากับตากับยาย
ฮะ
เออ
ไม่ใช่ถ้าเกิดเราไม่ลงทุน
เออ
ก็เป็นลูกมัน
เออ
มันก็มีสิทธิ์คนเดียวในตัวเด็ก
อ๋อ เออ
อ้าวเราก็ไม่มีสิทธิ์ เราจะเรียกให้มันเอาให้ไปเรียนโรงเรียนนั้นนะให้ไปเรียนโรงเรียนนี้นะมันบอกไม่ได้
เออ เออ
ก็คือไม่ได้นะ
เออ
เพราะแต่ถ้าเราลงทุนเนี่ยแสนกว่าบาทเพื่อเอาไปฝากไข่อะ
เออ ฮะ
เราเอาเราจ่ายตังค์เองนะไปฝากไข่เสร็จเรียบร้อยปั๊บหลานออกมาเรามีสิทธิ์ในตัวเขา
อ่า อ่ะแล้วเฟิร์นบอกว่างั้นเบิกค่าเทอมค่าเลี้ยงดูอะไรที่ลุงด้วยนะ
ถึงเวลานั้นแล้วไม่ต้องบอกหรอก
เออ
กูก็ว่ามันก็คงจะเบิกกูอยู่ตลอดเวลา
เออ
ลุงเห็นว่ามีการทำสัญญากันด้วย
<laughs> เออร่างสัญญา
ไม่ไม่ไม่ถึงกับร่างสัญญาแต่สัญญาจับมือด้วยความเป็นพ่อเป็นลูกแล้วก็แม่มันด้วย
เออ อ่า
คุยกันเลยคุยกันนอกรอบสามคนว่ามานั่งคุยกันว่าถ้าเราออกตังค์
ฮะ อ่า
เออเราก็จะมีสิทธิ์ในหลานเรา
เออ
นี่ไม่ได้ไม่ได้ตลกไม่ได้อะไรนะนี่พูดพูดจริงๆเลยนะ
จริงจังเลย เออ
เออ
อันนี้คือมีแผนไปทำเดือนหน้ากระบวนการเดือนหน้า
ไปเถอะเดือนกุมภานี้แหละต้นเดือนด้วย
ฮะ
เออพี่เฟิร์นเขาก็โอเคใช่ไหม
เออ
เขาโอเคเขาโอเคไม่โอเคยังไงมันไม่ต้องออกตังค์
<laughs>
แค่ไปดึงสเปิร์มมันมาเก็บไว้ในหลอด
เออ ไม่แต่มันแต่มันต้องบำรุงต้องอะไรเตรียมตัวนะลุง
มันไม่ได้ออกตังค์อะแสนกว่าบาทอะ
อ๋อ แต่คณะก็ยินยอม
นางก็ยินยอม
ก็แสดงว่าความต้องการเราคืออยากมีหลานมากๆใช่ไหมลุง
อ๋อ
แต่ก่อนเราเคยนอนกอดมัน
เออ
อ่า
วันหนึ่งมันโตเป็นสาวเรากอดไม่ได้แล้ว
เออ
มีน้องมันมาเรานอนกอดน้องมัน
เออ เออ
ตอนนี้น้องมันกอดไม่ได้หนักเข้าไปใหญ่เลยยิ่งเป็นผู้ชายด้วย
เออ เออ
ไม่มีใครกอดแล้วอะ
อ๋อลุงเหงา
เราต้องการหลานอยากจะเลิกงานแล้วกลับไป
อ่า
กลับไปนอนกอดไปเล่นไปแย่
เออ อันนั้นเราไม่หาสามีให้ลูกเราก่อนเหรอลุง มีไข่แล้วทำไมไม่มี
เดี๋ยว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 ผัวเนี่ยให้กูหาให้เหรอ
หาให้ดิ
ต้องหาเอง
ก็ลุงทำให้ขนาดนี้แล้วก็หาผัวให้
เออ
ไม่ได้เราหาไปแล้วมันไม่ดีล่ะไอ้ที่มันมาจีจีอยู่สี่ห้าคนสามสี่คน
ลูกด้วย อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เออเออเออ
ก็ไม่ได้เรื่องนะ
เอาเหรอ
มีใครบ้างลุง
ไม่โดนก็มีพวกไอ้ไอ้เจ้าของคาแคร์
อ่า
มีเกาหลี
เออ
มีทอม
เออ
มีอะไรพวกนี้อยู่สอง
ไม่เข้าตา
ไม่ใช่ว่าไม่ถูกใจลุงอะลุงอะได้หมดแต่เขาอะไม่ถูกใจ
อ่า อ๋อ
หนุ่มๆครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าเข้าหาเฟิร์นแล้วกลัวลุงลงจะกลัวลุงลงว่าเขาดุเขาหวง
เออ
กูไม่หวงแล้วครับ
<laughs> ปล่อยแล้ว
เชิญเลยครับเชิญ
เต็มที่เลย
เชิญเลยครับ
<laughs> เออ
กูอยากให้ลูกมีผัว
ตั้งเป้าไหมว่าปีนี้อยากให้ลูกแบบ มีฟงมีแฟนสักทีจะได้เริ่มกระบวนการ
ลุงว่าลุงว่าลุงว่าปีนี้ไม่น่าจะได้นะ
หรอฮะลุง
ถ้าได้มันต้องมีอะไรที่มันคืบคลานมาแล้ว
อ๋อ
มันต้องเข้าหูแล้วแต่ว่าน่าจะไม่ได้
เคยถามเฟิร์นไหมเฟิร์น ลุงอะออกสปอนเซอร์ค่าทำลูกให้แต่ว่าเฟิร์นยังอยากจะมีแฟนแต่งงานมีลูกอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ถามถามมันก็พูด ไม่ตรงกับที่เราตอบที่เราต้องการคำตอบ
เออ
หรือขัดแย้งกับที่เราต้องเอออยากได้ยินเงี้ยไม่ไม่อย่าดีกว่าเออ
อยากได้ยิน <laughs> ไม่ถามดีกว่า เอออ่ะเรื่องสุดท้ายลุงถามหนึ่งว่าสิบสองปีทำไมถึงใจอ่อนกลับมาทำหนังฮะ
พี่เจี๊ยบเข้าไปตามลุงที่ครัวลุงลงเขาไปสามเขาไปนั่งกินนี่แหละ
เออ เออ
แล้วเขาก็จับมือคุยครั้งแรกครั้งสองมาคุยกันครั้งสามเนี่ยถึงจะโอเค
เออ
เพราะว่าลุงก็บอกแล้วว่าลุง ถ้าลุงทำหนังลุงต้องหยุดทุกอย่างเลย
เออ
เลิกเลยละครลุงก็ต้องหยุด
เออ
หนังที่ลุงถ่ายอยู่อะไรเนี่ยหอแต๋วแตกอะไรเรื่องนู้นนี่เนี่ยถ่ายอยู่สามเรื่องเนี่ยถ่ายจบไปแล้วสองสองเหลืออีกเรื่องหนึ่ง
เออเออ ค่ะ เออ
ก็ต้องหยุดละครก็ต้องหยุด
อืม
หยุดรับงานอะแล้วรายได้ลุงก็จะหายไปเยอะมากๆ
ค่ะ
ตอนที่ลุงเออหยุดไปก็เพราะว่า เฟิร์นก็ต้องเลี้ยงต้องใช้เงิน
อืม เออ
ลูกชายคนเล็กอีกบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อนแต่ทุกวันนี้ลุงไม่มีหนี้แล้ว
อ๋อ
ไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบคือลุงหยุดงานหนึ่งปีสองปีลุงก็ยังหยุดได้เลยนะ
อ่า
คือไม่ต้องทำเพราะลุงมีครัวเอ่อมีร้านมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า รายได้เข้ามาตลอดอยู่แล้ว
มีรายได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วลุงถึงต้องกลับมาทำแล้วเจี๊ยบเขาโยนเรื่องมาให้ดู
เออ เออ
เส้นเรื่องอ่ะมันน่ามันมัน
ค่ะ น่าทำ
มันดีมากๆแต่เพียงบทมันไม่ค่อยตลกเท่านั้นเองเขาบอกว่าให้พี่ลงไปแก้พี่ลงอยากแก้อะไรก็แก้เลยเราก็เลยบอกว่าจะแก้ตรงนี้จะแก้ตรงนี้สุดท้ายแล้วเราก็จะ
เออ ค่ะ
เราแก้ประมาณปลาช่อนอ่ะเราลอกเนื้อออกหมดเลยเหลือแต่ก้างกับหัวแล้วเราพอกเนื้อใหม่
เออ
เข้าใจไหม
เออ
เอาทำทำได้หลอกใหม่อะไรแก้
ไม่เขียนเองแต่ต้นไปเลยล่ะลุง
ไม่ใช่เรื่องมันดี
อ๋อ
เรื่องมันดีลุง
เส้นเรื่องเก็บเส้นเรื่องไว้
ใช่ให้ลุงคิดเรื่องแบบนี้ลุงบางทีลุงยังคิดไม่ออกเลยนะ
เออเออ
แล้วลุงก็แก้ช็อตจังหวะตลกอะไรต่ออะไรไชน่าทาวน์ที่พูดถึงไชน่าทาวน์ช้าๆนะ
เออ
เออแล้วก็จบมาเป็นบทแล้วก็เอาไปให้พระเอกนางเอกเอาไปให้เขาอ่านอะไรเงี้ยทุกคน
อ่า
happy เอาไปให้เมเปิล
เออ
happy
เออ
เจี๊ยบชอบเลย
เอออย่างนี้จะกำกับต่อเลยไหมลุงหาถ้ามีแบบคนมาติดต่อให้ทำหนังอีก
ก็ตอนนี้เอ่อเสนอไป เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คุยกับทาง M Picture ไปประชุมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่า
คุยกับเขาเป็นที่เรียบร้อยและแสบสนิมบุญเจริญ เฟิร์นเป็น produce ไม่ใช่ไม่ใช่ทำกับเวลานะ
ฮ่าฮ่า
ทำกับเอ่อ M Picture
อ๋อ
แล้วก็คุยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะน่าจะอีกเดือนหรือสองเดือนน่าจะได้เริ่มทำอ่ะแสบสนิมบุญเจริญก็เป็น
อ่า
part ของพี่แสบอ่ะตักเตงไหมมึงก็ติงกูก็ติงต่อเวลาตรงติงไหมเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าพี่แสบแล้วก็เป็นลูก
ฮ่า
นำเสนอลูกแล้วคันนี้ เป็นลูกเป็นนักมวยหญิง
เออ เออโอเค
ก็ ก็เดี๋ยวดูต่อไปก็จำชื่อไว้อะแสบสนิมบุญเจริญ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะลุง
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตจะลุงลงจ๋า
เหนื่อยมากเลยคุยกับพวกมึง